ต้องแจ้งว่าจริงหรือเปล่า ต้องถามหลวงพ่อครับ
ทำส้วม
เจดีย์อยู่ตรงนี้
ใช่ไหม
ส้วมทับเจดีย์เลยครับ
ใช่เจดีย์อยู่ตรงนี้
เดิมทีข้างล่างนี่เป็นเจดีย์
ใช่ครับ
ทำส้วม
ไม่รู้ว่าด้วย หลวงพ่อหรือทางวัดจะรู้หรือเปล่าไม่รู้
ไม่ทราบครับ
อาจารย์ครับ ที่อาจารย์วิ่งมาเมื่อสักครู่นี้ใครเป็นคนพาอาจารย์มาครับ
ตะกงฮะหลวงตะกงหลวงตะกง
ตะกง นำทางมาใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเป็นหลวงตาหลวงตะกง
หลวงตะกง
ครับ
อาจารย์โอเล่สื่อได้คือ มันมีการอาจารย์สื่อได้ถึงเห็นเจดีย์ค่ะ
ครับ
ซึ่งต้องบอกว่าเป็นเจดีย์ที่ศักดิ์สิทธิ์มากทรงมอญ
ทรงมอญ อืม
แต่ตอนนี้คือเนื่องด้วยอะไรไม่ทราบตรงนี้กลายเป็นห้องน้ำเหมือนการสร้างเจดีย์ทับห้องน้ำ
อืม
จริงไหมคะ
จริง
อ้าว สร้าง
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 ห้องน้ำทับ
ห้องน้ำ
ห้องน้ำทับเจดีย์
เจดีย์
แต่
ใช่
คือคนที่สร้างเนี่ยคือเจ้าวาดองค์รูปที่สาม
อ๋อ ค่ะ
ท่านไม่ค่อยได้สนใจเรื่องแบบนี้
ครับ
ท่านลาสิกขาไปแล้วนะอาตมาเนี่ยเอะใจตั้งแต่สมัยตอนมาอยู่แรกๆแล้วเพราะว่าได้รับทราบเหมือนกันว่ามีการเอาอิฐบางส่วนมาทำห้องน้ำคิดได้
โอ้โห
เอาอิฐ
ยังไง
เจดีย์
เจดีย์เนี่ยนะครับ
อีเจดีย์
ใช่บางส่วน
มาทำห้องน้ำด้วย
เอาอีเจดีย์ทำห้องน้ำ
แล้ว
อือหือ
บางส่วนเหมือนกับเอามาทำแล้วก็ทำโดยที่แบบ ไม่ได้ดูในลักษณะว่าห้องน้ำควรจะสร้างไหมซึ่งอาตมาไม่เห็นด้วยเลยกับการสร้างห้องน้ำตรงนี้
ใช่ไม่เท่าที่เรามองก็คือไม่ได้เหมาะเลยนะคะคือหนึ่งติดกับโบสถ์ด้วยอันนี้ไม่เหมาะเลย
เพราะว่า ใช่ใช่ แต่ก็พอมีความรู้สึกว่ามันเหมือนกับว่า ฐานเจดีย์เดิมน่าจะอยู่บริเวณแถวนี้ที่อยู่ติดโคน
อืม